งานไม่มีครับนี่ครับ ก็อย่าลืมครับมาเป็นกำลังใจครับคืนวันที่4คอนเสิร์ตครับพี่น้อง นี่ครับเพลง ที่ชอบตกเป็นข่าวเพลงน้องเอฟเด็กลาบครับ และติดตามไปด้วย เพลงขนมหวานครับทองหยอดอยุธยา หรือว่าประมวลศักดิ์สองครับนี่ครับ กราบรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง พร้อมด้วยเพลงน้องตัวหรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัยนะครับ ศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ ศึกษาที่นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทองเด็กจากอำเภอวิเศษครับ ติดตามมาด้วยน้องโอปอนะครับจากรายการจันทดาวครับ ทายาทของคุณเจริญชัยของหวนนะครับ และพร้อมด้วยน้องโบนัสหลานชายของพงษ์พัฒน์ และก็ทางด้านโน้นนะครับน้องม่อนเการักญี่ปุ่น และก็ น้องกุ๊กเกิ้ล หลานชายของดาวตลกน้องบาสครับ คืนนี้พระเอกน้องเอสรับบทเป็นเจ้าครับ บ้านยังผ่อนเขาอยู่เลยครับตอนนี้
องค์เจ้าชาย คมมาทัศ เป็นลมฉัดของ ประชา ได้ของเมือง เรื่อยมา มีกฤษดาง กระเดือง เรามีพอ ข้าราชบริพาร เรามีทหารเรียบร้อม ศัตรูมันลุก กล้ามาลองพวกเราก็ พอ ทุกเรื่อง ชาวเมืองก็รู้ วันนี้จัดงานตอนรับเอาธงประดับ ให้ดี อย่าให้ตกต่ำเพราะจะสร้างไมตรี เป็นประเพณี สืบเนื่อง น้องสาวสดใสวันนี้ต้องได้หันษา คู่มันน้องจะมา ในเมือง ฟังพระจอม บรม ของเจ้าพรหม มาทัก เรื่องของ
ขอบคุณพี่น้องมาจาก
ประโย งยา
อำเภอไชยานะครับ
มาเป็นกษัตริย์ครองเมือง ไอ้คุณมันรู้ อยู่แก่ใจ ว่าลูกชาย อัศวินา เฝ้าหลงรัก พระธิดา นั้นเป็นเวลา สืบเนื่อง เขาเป็นถึงราชโอรส ลูกฉัน นั้นอด แน่ๆเขาเปรียบเหมือนทองเนื้อแท้ ลูกเรา มันแค่ทองเหลือง เขาเปรียบเหมือนบุตร น้ำเพชร ลูกฉันแค่เม็ด มาเฟือง รักชัยผู้ชม องค์ราชัน ไม่เคยจะหวัน ผวา
ระวังหน้าเวทีด้วยครับ
ไม่เคยหลบหลี ผมไม่มีหนีหน้า รับใช้ ราชา
เอาเจ้า
ต่อเนื่อง
ขอบคุณครับ
จะยึดคติ ติดตัว จะไม่สร้างความชั่ว ขอเรื่องแผ่นดินไม่เกิดสงคราม ก็ไม่มีความ คืน
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลครับที่มอบให้นะครับ น้องโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กรับรางวัลด้วย
จะขอรับใช้อยู่ใกล้ชิด ขอยอมชีวิตถวาย ไม่คิดผิด ไม่คิดทำผิดคิดเป็นภัย ไม่คิดร้ายทุกเรื่อง ขอมอบอยู่กับ ขอมอบอยู่
รับรางวัลด้วย โบนัสรับรางวัลด้วย
จะขอถวายความจงรัก ต่อหน้าพระพักตร์จอมราช
ขอบคุณครับ
จะขอยอมตายเพื่อชาติขอยอมเป็นสัตว์ที่เชื่อง จะขอเจริญเดินตาม ของด้วยความ รุ่งเรือง
เดี๋ยวฟังไอ้ต้นร้องนะครับเลย
จะกินให้น้อยจะลงนะน้อง หนูขอกราบก้มวันตา ตายไปค่ะทุกท่านที่มา หนูขอความเมตตาหนูหน่อย พระเอกคนอื่นก็ได้ว่าไง พวกท่านนั่งเหมือนไก่ เห็นบ้าน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดน้องเลย วันนี้น่ะรู้แล้วใช่ไหมว่าคู่มั่น จะมายังแผ่นดินของเรา
คำสั่งของพระองค์ท่านกระหม่อมฉันนั้น จำได้ขึ้นใจ ว่าให้จัดงาน เพื่อเตรียมต้อนรับพระคู่มั่น
เจ้าบอกท่านเองก็จัดงานเรียบร้อยแล้ว
มันต้องอย่างนี้เหรอวะ อ้าว
เจ้าพี่
เจริญสุขเถอะน้อง
ถวายบังคมด้วยเพคะ
นี่โอ้โห มากันหมดเลย แล้ว จู่ๆมาขึ้นเฝ้าพี่ มันมีเรื่องอะไร ทำไมถึงมายังตำหนักของพี่ได้
เจ้าพี่เบคะ น้องหญิงรุ่งทิพย์น่ะ กังวลพระทัยเหลือเกิน เรื่องพระคู่มั่นรุ่งสุริยานะเบคะเจ้าพี่น่ะมั่นหมายเอาไว้ตั้งแต่ยังเด็ก ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลย หม่อมฉันอยากจะรู้นะว่าพระคู่มั่นน่ะจะรูปร่างสง่างามสักเพียงใดนะเบคะ
ขอเดชะฝ่าพระบาท ก็มั่นหมายกันไว้ตั้ง10 กว่าปี และป่านนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมาแต่งงานกระหม่อมว่าสมควรที่จะถอนมั่นพระยาค่ะฝ่าพระบาท
ราชครู นี่ราชครูหรือขุนเปลือกเนี่ยฮะ โอ้โหคิดอะไรมีไหม ต้องเหมือนคนอื่นเขาด้วย เขาคิดยังไงท่านก็หัดคิดกับเขาบ้าง แต่ผมฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
อ้าวท่านก็เป็นขุนเสือกเหมือนกันแล้ว ฮะ
วันหลังไม่หาไม่ต้องออกความคิดเห็นด้วย
และแล้วราชบุตรรุ่ง
กำลังจะบอกเจ้าพอดี
ครับ
วันนี้แหละ คู่มั่นนะมาถึง
เป็นความจริงเหรอเพคะเจ้าพี่
วันนี้นะพวกมันจะมาแผ่นดินเราแล้ว
พระคู่มั่นจะเสด็จมาวันนี้
ใช่
น้องน่ะยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะเพคะ
ยอด ลิเกออกมาหมดระวังของหลังโรงหายนะมึงอะ ไม่มีใครเฝ้าด้วยนะ
จะหายได้ไง
ลงมาได้ไปที่
ก็มึงออกมาแล้วนี่
แกพูดข้างนี้นะเดี๋ยวคืนนี้ข้าไปพาเที่ยวเกาหลีนะ
เพื่อน
บอกก่อนเลยนะ
พูดจาอะไร
ไอ้นี่ถึงยังเนี่ย ถึงแล้วโอเค
พระองค์เพคะ เหมือนบอกผมฉันได้กลิ่นเหมือนคนมาเลยเพคะ
อะไรนะ
ผมฉันได้กลิ่นเหมือนคนมาเลยเพคะ
ก็ออกไปดูที่ว่ามีใครมาหรือเปล่า
ได้เพคะ
จะขอเวลาผมรับรางวัลครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับ รางวัลครับที่มอบให้กับศิลปินนะครับ และขอบคุณพี่น้องมาจากสุพรรณด้วยครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ศิลปินทีมงานของเรานะครับ
เฮ้ย กูว่ามาผิดที่แล้วมั้งจะมาแต่งงานเมืองพระกุมารใช่ไหม แล้วอีนี่เขาเอาพวงหรีดมาไว้ศาลาไหนเนี่ย
จะบ้าหรือไง
ใช่ไหมเนี่ย
เครื่องประดับของเขา
อ๋อเครื่องประดับ ตกใจนึกว่ามางานศพใครด้วยเนี่ย
ตายแล้วนี่เป็นใครคะ
นี่คือพระองค์เกียรติยศเป็น เฮ้ยมาจากเมืองไหนวะ
เมืองไหน
เมืองอะไร
โรวิสัย
เมืองเจ้าชื่ออะไร
สุรศรี
สุรศรีเนาะ ชิบหายลืมชื่อตัวเอง มาจากเมืองลงวิสัย
โอ้โหตายแล้ว อย่าบอกนะชื่อพระคุมัน ลุงสุริยาหรือเปล่าเพคะโอ้โห รูปร่างนี่มีเสน่ห์มากเลยเพคะ
พวกท่านถ้าเกิดว่า ถีบหน้านางเมืองเนี่ยเป็นไรไหม
ไม่ได้ ให้เกียรติเขาระวัง
ขอบคุณนะครับไม่ได้เหรอ
นะครับที่มอบให้นะครับ
เดี๋ยวรับรางวัลขอขอบคุณอย่างสูงครับผมที่มีนะ ผมขอประกาศนะ ถือถ่ายได้อย่างเดียว รางวัลคืนนี้ไม่ต้องไปให้เยอะครับเก็บไว้ให้คืนที่2หรือคืนที่3บ้างคือลิเกสูงอายุเขารออยู่ เดี๋ยวกูพูดไปป้าแต่กลับไปยังวะเนี่ย ยังอยู่หลังโรง นี่ไม่ใช่พระว่าน
ไม่ใช่พระคุมัน
ไม่ใช่
แล้วองค์ไหนพระคุมัน
เดี๋ยวใจเย็นขอรับรางวัลหน่อยขอรับรางวัลหน่อย
เล่นไปเลยเดี๋ยวกูรับเองไม่เป็นไร
เรา จะไปเล่นยังไงก็เรื่องอยู่กับมึงเลยบิ๊ก
ขอบคุณพี่น้องมาจาก
ขอขอบพระคุณ
ราชบุรีด้วยครับพี่น้องชาวราชบุรีด้วยครับ
น่าภูมิใจเนอะมาทั่วทุกสารทิศเลยนะน่ะใช่ไหม เดี๋ยวพอกลับบ้านไปก่ายหน้าผากเลยจิ๊บหายเดือนนี้จ่ายค่าไฟเท่าไหร่วะเนี่ย ลิเก ไม่ใช่คนดูนะ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็มีให้มาแล้ว
เชิญคุณน้ำเพชรมารับรางวัลครับคุณน้ำเพชรครับ
มนต์เสกรับรางวัลกันได้เรื่อยๆ
ฮัลโหลกูต้องเกาะไว้ก่อนหัวหน้ากูไง
ขอบคุณพี่สาวจากราชบุรี
ดีแล้ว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 บิ๊กดีแล้วทำอย่างนี้ดี
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ
ดีแล้วดีแล้ว
ถึงไหนแล้ว
นี่ครับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
นี่ นี่คือ
เดี๋ยววันที่ 16 เดือนนี้ครับที่อบต.ในตรงภูเขาทองนี่ครับ และช่วงดึกไปต่อกันที่ท่าเรือครับชมกัน6 โมงเช้าเลยครับพี่น้อง
นี่ใช่พวกลูกสุริยาหรือเปล่าเพคะ
ถูกต้องแล้วพระคู่มั่นของรุ่งทิพย์
โอ้โห เมืองนี้หล่อล่ำบึกกันทุกคนเลยเพคะ
ขอบใจขอบใจ
ถ้างั้นเชิญเด็ดเลยเพคะเข้าได้เลยเพคะ
เข้าได้แล้วใช่ไหมเสด็จพี่เชิญเสด็จเข้าด้านในเลยพระยาค่ะ
เอาเชิญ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  เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าลิเกเล่น6 โมงเช้าเลยเหรอวะ วันไหนเนี่ยเจ้าภาพที่ไหนเขาหาวะเนี่ยเฮ้ย
หม่อมฉันนี่ร้อนใจไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
พระคุมันมาแล้วเพคะองค์หญิง
มาแล้วเหรอ
นั่นไงมาแล้ว
เพคะ
หลบไปสิแก
เดี๋ยวก่อนนะทำตัวตามสบายนะยิ้มเข้าไว้
เพคะ
ถวายบังคมเสด็จพี่ด้วยพระเจ้าค่ะ
น้ำเพชร น้ำเพชรครับน้ำเพชรครับด้านขวาครับน้ำเพชร
เวลานิดหนึ่งนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
เดี๋ยวคงมีมาอีก 4-5 เมืองมั้ง
มีมาอีก ออกมากูจะได้ไม่ต้องนั่งนะ
มาถึงแกก็บ่นแกจะบ่นอะไรเนี่ยก็แบ่งๆกันนั่งกันเวทีใหญ่ขนาดนี้แล้วนะ
พี่สาวด้วย
ทำไปยังไม่เคยออก
เพคะ
โอ้ผมเมียคู่นี้ก็ช่วยกันทำมาหากินดีจังเลยวะเฮ้ย โอ้
เดี๋ยวก่อนนะมาว่าเขาพระสหาย แม่เราน่ะรอคอยวันนี้มาตั้งนานวันที่เพื่อนน่ะจะมาแผ่นดินของเรา
ที่เรามาวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการจะมาทวงสัญญาที่เคยมั่นหมายกันเอาไว้นะเพื่อน คนไหนแล้วคู่มั่นอยากจะเห็นหน้าซะเหลือเกิน
อยากจะเห็นหน้าคู่มั่นเหรอรุ่งทิพย์น้องเราอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าผู้คนมากมายจริงๆในเมืองเพื่อนเนี่ยมีใครกันบ้าง
มีใครกันบ้าง ที่นั่งตั้งแต่ชุดสีชมพูเข้มๆเนี่ย
ชมพูเข้มเหรอจ๊ะพี่
ไปยันด้านหลังสีน้ำเงินนู่น
สีน้ำเงิน
นางข้าหลวงทุกคนเลย
ฮะ
นี่นางข้าหลวงทั้งหมดเลยเหรอท่านพี่
นางข้าหลวง
เฮ้ย เอาแล้วไม่รัวปะแล้วไม่รัว ตลกเขาจะตกใจหน่อยไปพลาด
เออให้มันได้จังหวะงี้ดิ
ทำไมมึงสงสัยอะไรนางข้าหลวงเนี่ย
อย่าบอกนะนี่นางข้าหลวงเมืองนี้เนี่ย
นางข้าหลวงทุกคน
ทุกคนเลย
เออ
โอ้โหมันจะโว้ยแจ่มๆทั้งนั้นตั้งแต่คนหนึ่งนี่หมดสิทธิ์ไปแล้วมีผัวไปแล้ว นับคนสองคนสามนี่แจ่มๆโอ้อีตัวที่เหลือนี่ดูไม่ได้เลยวะ เฮ้ยเจ๊ถามจริงไอ้ตัวไหนแจ่มๆบ้างอะเจ๊
เฮ้ย
เจ๊พ่อมึงสิฮะ กูหานรงค์
ทหารแล้วลงอันนี้ทหารนี่คนนี้เนี่ย
ทหาร
ชายเขาก็นึกว่านาง
ขุนศึก นั่นตัวโหดเลยนั่นน่ะ
ฮะ
ตัวโหดเหี้ยมเลย
โหดเลย ไม่รู้เห็นรูปร่างสวยๆจะลองขึ้นครูซะหน่อย
ว่าแต่
ไอ้นี่ไปซะเคย
เราอยากจะรู้นะคู่มั่นของรุ่งทิพย์นะคนไหน แล้วเป็นใครกันบ้างเนี่ย
น้องชายของเราพระกุมารของรุ่งทิพย์น้องสาวของเพื่อน
อ๋อคนนี้น่ะเหรอ
คือองค์ราชบุตรสุริยา
อ๋อ สุริยาใช่ไหมเราเนี่ย
รุ่งสุริยาพี่ค่ะ
หล่อเหลาดีสุริยา แต่ก่อนที่เราจะยก
ตื่นเต้นจังเลย
น้องสาวเราให้เนี่ย เราจะขอคำมั่นสัญญากับท่านสักหน่อยได้ไหม อย่าทำให้น้องสาวเราเสียใจ รักแล้วต้องรักเลย
ก็หม่อมให้สัญญาพี่ค่ะเสด็จพี่
ไม่งั้น
พงท่านเดี๋ยวจะเกิดการแต่งงานกันขึ้นใช่ไหมเนี่ย
เออ
แต่เดี๋ยวก่อนมึงมารับปริญญาใครเนี่ยยอน เขาจะแต่งงานกัน
มึงเนี่ยนะสรรหามาพูด
อะ
กูจะแนะนำน้องให้เป็นที่รู้จักแล้วเนี่ย
เอากูไม่พูดแล้ว
ที่เหลือนั่นนางข้าหลวงแต่ชุดสีชมพูเข้มเนี่ยเพื่อนห้ามมองเพราะว่าเป็นนางที่เราโปรดปรานมากที่สุดในดวงใจ คนนี้เราห่วงมาก นะ
นางข้าหลวงออกไปหมดยัง
หมดแล้วมีเท่านี้ในเมืองเนี่ย
ท่านพี่เป็นอะไรท่านพี่
เอาละ พระสหายคู่มั่นของรุ่งสุริยา
นุ่น
คือน้องสาวเรารุ่งทิพย์คนนี้ไง
หม่อมฉันรุ่งทิพย์ถวายบังคมเจ้าพี่ด้วย
รู้จักกันไว้ซะนะรุ่งสุริยา
สวยมากเลยท่านพี่
และแล้ว ลิเกครัวเดียวก็เจอกันแล้วครับ
ใครก็ไม่รู้
มองเห็น แม่รถเบนซ์นึกหิวนม
เดี๋ยว ลุงสุริยา มันใช้เวลามึงจะมากินตอนนี้ไหมเนี่ย
กระหม่อมลืมตัวไป
ลุงทิพย์
รุ่งทิพย์
ยังไม่มีลูก
รับไม่กล้าวพี่ค่ะ
ไม่มีลูก
อีรุ่นเนี้ยไม่ต้องกินแล้วเราอยู่ตัวแล้วแต่ไอ้รุ่นต้องบำรุงบ่อยๆผอมนะมึงนะเอ็นนะ
มึงฟังนะ กูอ่ะอยากกินแต่ตอนเนี้ยกูไม่มีให้กินเลย ถึงไหนแล้ว มองเห็น ที่ดารุ่งทิพย์ ที่อยากจะหยิบ มาชม โอ้แม่กุหลาบน้ำคม ทำให้ อารมณ์พี่เพ้อ เธอเหมือน อาหารจานโปรดที่อยากกระโดด เข้าไปกิน
สหาย
อาหารดีๆมีวิตามิน ทั้งน่ากิน เสมอ กินไม่เบื่อ เหมือนเนื้อสเต็ก สวยจริง งามเอกอินเตอร์
หวานซะด้วย
ไม่ใช่สเต็กโนเกียนะอันนั้นพวกหัวหมาไม่กิน
สวยมากครับคุณมั่นพระยาค่ะ
โอรสรุ่งสุริยา
รูปร่างงามโพดเหลือเกิน
มาพูดจา
คนที่ไหนว่าได้งามโพด
เยินยอ
งามแบบเปิดเผย
เอารัก มาเพิ่มเริ่มต่อ ปล่อยให้ น้องรอคอยเธอ มาใช้ อารมณ์ ชมผ่าน
เหมาะกันดีนะเนี่ยสวย
ว่าเป็นอาหาร
เฮ้ย
รสดี
สมกัน
ความจริงอาหาร ร้านนี้ ก็รสดี เสมอ รู้ว่า อาหาร อร่อย มาปล่อยให้คอย อยู่นาน น้องเฝ้าคอยแต่งงานทำให้ คู่มัน ชนะ หวังมีตำแหน่ง จะแต่งกัน แต่ หน้า คู่มัน เจอ
เดี๋ยวรู้จักกันไปก็ได้แต่งงานกัน
ขอเดชะฝ่าพระบาท
ว่าไง
ถ้าในเมื่อพระองค์มาถึงแล้วจะเสด็จกลับเลยหรือไม่พะยะค่ะเอ้ยทหาร
ท่าน
เบิกทางให้ราชบุตรกลับแผ่นดินลงวิสัยซะ
ผมศึก ก็จะพูดอะไร ไปผู้หลักผู้ใหญ่พูดจาเลอะเทอะบอกว่า
ทำไม
มีความเห็นตรงคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่า โอ้โห แต่กระหม่อมฉันก็เห็นด้วยพระเจ้าค่ะ
นี่ท่านมันก็เสือกเหมือนกัน
หยุดได้แล้ว
เออพวกท่านกลับเถอะ
ไม่ได้ถาม
เมืองนี้ปากเหม็นทั้งเมืองแน่ พูดอยู่กับหน้ากูเนี่ยบ้ากันหรือแกนะฮะ
ไม่ต้องออกความคิดเห็นจะได้หรือเปล่า
น้องพี่
เสด็จพี่เพคะ
ว่ายังไง
วันนี้พระคู่มั่นเสด็จมา น้องรุ่งทิพย์น่ะ ยังไม่ได้เตรียมของขวัญต้อนรับเจ้าพี่รุ่งสุริยาเลย ถ้าเป็นเช่นนั้น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หม่อมฉันรุ่งทิพย์ จะขอทรงอาชา เพื่อเป็นของขวัญต้อนรับพระคู่มั่นจะได้หรือเปล่าเพคะ
ทิพย์
หม่อมฉันตั้งใจเอาไว้เพคะเจ้าพี่
เดี๋ยว
รุ่งทิพย์ มันจะดีเหรอน้อง
เจ้าพูดอะไรออกมารู้ตัวหรือเปล่า
ทำไมแล้วเพคะ
การที่จะทรงอาชาได้ต้องเป็นผู้ชายอกสามศอกเจ้าเป็นผู้หญิงมันอันตราย
ขอเดชะองค์หญิง
ว่ายังไง
กระหม่อมฉันคิดว่าการทรงม้าขององค์หญิงนั้นหม่อมฉันเห็นไม่เหมาะไม่ควร
จะไม่ให้หญิงทรงม้า
หม่อมฉันอยากให้องค์หญิงเปลี่ยนจากทรงม้าเปลี่ยนเป็นปั่นจักรยานได้ไหมพระเจ้าค่ะ เพราะว่าเขามีปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อแม่องค์หญิงก็ปั่นเพื่อหม่อมฉัน เพราะการปั่นจักรยานนั้น มันทำให้สรีระของเราได้เคลื่อนไหว
เอาแล้วครับรายการจ้องนะครับ
อย่างช้าๆไม่เอาอะ
เฮ้ย เฮ้ย
นึกไปนึกมาไม่อยากขุดทองอะกู หรือว่าทั้งสี่พระองค์ที่มา จะให้หม่อมฉันปั่นให้ดูไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแหม
โน่นโน่นโน่นเขาเรียกไปปั่นแล้ว ปั่นจักรยานไปด้วย
ปั่นจักรยานไปด้วยไป
ปั่นไปด้วย
โอ้โห
กลัว
ลักษณะนี้น่าจะปั่นมา7 ย่านน้ำเลยเนี่ย
ลักษณะเนี้ยปั่นไม่ถึงเส้นชัยด้วย
ทำไม
มีผัวกลางทางแน่
พระองค์เพคะ น้ำพระของฉันเนี่ยขออนุญาตไปทำภัตตาหารเพื่อจะมาเสวยมาถวายพระคู่มั่นขององค์หญิงได้หรือเปล่าเพคะ
แหม ไม่ต้องไม่ต้องการทำอาหารนะมีแม่ครัวอยู่แล้วเอางี้นะพวกเจ้าเนี่ยไปจัดงานให้เรียบร้อยตรวจดูภายในงานก็พอ
ได้เลยเพคะน้ำมันชาทูลานะเพคะ
ไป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 เป็นยังไงบ้างเพื่อนถูกใจบ้างไหมล่ะ
มีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้แหละ
ลักษณะจะไม่ถูกใจท่านพี่
เจ้าพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเบียค่ะ วันพรุ่งนี้หม่อมฉันตั้งใจจะทรงอาชา ยังไงหม่อมฉันน่ะก็ทำได้อยู่แล้ว
พะยะค่ะถ้าอย่างนั้นไปจัดประรำพิธีให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้น้องสาวเราจะทรงอาชาให้คุณมันดูทำให้เรียบร้อยเข้าใจหรือเปล่า
รับได้เกล้ากระหม่อมทูลลาเลยพะยะค่ะ
ส่วนท่านไปเป็นคนช่วยขุนผาเมืองส่วนทหารทุกคนก็ตรวจดูเวรยามให้เรียบร้อยด้วย
นี่จะบ้า
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
โชคดี
ปั่นจักรยานไปด้วยนะแก
เพื่อน
ปั่นไป
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนนะไปพักกับเรา เราจะพาเพื่อนไปพักในที่สบาย ส่วนรุ่งทิพย์กับรุ่งสุริยา ก็เจรจาพูดคุยสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน
พี่ค่ะ
เพคะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อน
เสด็จพี่ไม่ต้องเป็นห่วงไปพักผ่อนก่อนเถอะเพคะ
ไป ไปไปไป
ก็หม่อมฉันฝากเสด็จพี่ทั้งสองด้วยนะพี่ค่ะ
ไป
และไอ้สองตัวนี้อยู่ด้วยกูว่าได้หลับได้นอนเนี่ยคืนนี้
มึงเป็นไรคนหยิดอะไรอ่ะนางข้าหลวงไม่ดีเดี๋ยวกูจัดให้ใหม่มึงก็ทำหน้าดีๆดิ เออไอ้ห่ามาเร็ว
ทำเป็นเล่นมึงเอากันจริงใช่ไหมเนี่ยครับพวกมึงเนี่ย มึงคิดกันจริงใช่ไหม
ทูลลานะเพคะ ช้าก่อนเรไร บัวโรยด้วย
เพคะ
สำหรับเรไร ฉันมีธุระจะวานใช้เธอ ฟังฉันให้ดีนะ
เพคะ
ลงไปที่คอกม้า
ไปที่คอกม้า ไปหาพี่อัศวินนาเหรอเพคะ
ไม่ต้องออกอาการมากก็ได้ อะไรบัวลอย
องค์หญิงเพคะหม่อมฉันก็ไปได้นะเพคะ
ฉันใช่เลไลเธอชื่อเลไลหรือไงฮะไปพักได้แล้วไม่ใช่หน้าที่
แล้ว
ฟังให้ดีนะเลไล
เพคะ
ลงไปที่คอกม้า ไปบอกไอ้ทหารเลวเลี้ยงม้าอัศวินนา ว่าวันพรุ่งนี้3 โมงเช้า หญิงรุ่งทิพย์ จะส่งอาชา เพื่อเป็นของขวัญ ให้กับพระคู่มั่นรุ่งสุริยา ไปสั่งด้วยนะ ว่าให้นำอาชาตัวโปรดมา ห้ามขาดแม้สักนาทีเดียวเข้าใจหรือเปล่า
ได้เพคะองค์หญิงหม่อมฉันจะรีบไปเลยเพคะ
ดีมากไปได้แล้ว
เพคะ